ชาบู ชาบู นี่อะไรหญ้าหนวดแมวใช่ไหม นี่หญ้าหนวดแมวหนูอ่ะกินไหม หญ้าหนวดแมวกินไหมลูกอ่ะอันนี้เนี่ยเนี่ยเอาไหมหญ้าหนวดแมวอ่ะ กินไหมลูกอ่ะอ่ะ กินไหม กินเปล่าหญ้าหนวดแมวอ่ะ <laughs> สนใจโทรศัพท์มากกว่า เนี่ยปู่อุตส่าห์หาหญ้าหนวดแมวให้ มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้มา <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไม่ว่าอยู่มุมไหนของโลกสองตัวนี้ต้องตามมา อาจจะถ่ายให้เจอสองตัว <laughs> ไมกี้เห็นไหมนะหญ้าหนวดแมวอ่ะเริ่มดมแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมที่ตามหากันใช่ไหม นี่ไงหญ้าหนวดแมวนี่ไงลูกนี่นี่ไงนี่ไงกินดิ เอาไม่กินอีก เอ๊ะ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 หยอกกันเหรออย่ากัดกันนะลูกห้ามกัดนะ กัดหมาตีนะ กัดหมาตีนะ ตีเปี้ยเปี้ยเลยถ้าตีกันน่ะทะเลาะกันน่ะ ดมดมกัน อู้คนละไซส์เลยเนี่ยชาบู กับไมกี้เนี่ย